สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้กินน้ำแดง Channel ครับพ้อกันอีกคือเก่าครับ นี่สิพาไปใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดเบ็ดปลา ใส่เหงื่อขี้กระเดือนมาครับ อุปกรณ์เรียบร้อยครับพี่น้อง อุปกรณ์เรียบร้อย วันนี้ผมได้เบ็ดมา50หลังพี่น้อง50หลัง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ขอกไก่ขอกเป็ดครับนี่ครับ ฝนฮอตตาสีเศร้าตกครับพี่น้องปล่อยๆพายุมันเข้า บรรยากาศยามแลงทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ครับไม้ มันเป็น ไร่นาของเจ้าของนี่แหละครับ ใส่ไปแต่ตั้งผิดแล้วครับ ยาวลงไปพุ่นครับ สุดพุ่นแล้วครับ ไม้ครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง ผลงานสิเป็นยังไงครับ ติดตามชมนะครับ ยามเบ็ดครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุกหมานครับหมานมาแล้วครับแต้มแรกครับ ปลาดุกครับ ขออนุญาตเก็บด้วยครับพี่น้อง พี่น้องแต้มที่สองครับ กำลังดึงเลยครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ดูแล้วครับ ขออนุญาตเก็บด้วยครับพี่น้อง ขั้นนี้เบ็ดโก้งอะพี่น้อง อยู่ได้ครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ดุกไงเหรอครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง อู้ปลาดุกมีแต่ใส่งามครับ มีใส่งามๆทั้งนั้นเลยครับ เอา มาครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนะครับ รอบแรกครับพี่น้อง เบ็ดผมขาดหลังหนึ่งครับ โอ้ นี่มันปลายังพี่น้อง รอบแรกครับพี่น้องสามโตครับ ปลาดุกครับ มันจะใส่งามๆครับ อุ้ยตีแล้วพี่น้องหมานครับหมาน รอบแรกครับ สามตัว ปลาดุกล้วนๆ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกรอบเด็กด้วยครับพี่น้อง อีกรอบหนึ่งครับ อ่ะรอบที่สองครับพี่น้อง ปลาเข็งครับ เข็งไงครับ ปลาเข็งปลาเข็งขออนุญาตเก็บครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก รอบดึกครับรอบที่สองครับปลาดุก ขออนุญาตเก็บด้วยครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังนี่ เบื้องเบ็ดผม โอ้ยพี่น้องเห็นตัวปะครับ เอียนครับ เอียนใหญ่ครับพี่น้อง เห็นตัวปะครับนี่ครับ นี่ครับเอียน อู้เอียนใหญ่ครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเลยครับ สรุปครับพี่น้องโอ้ย รอบเด็กได้3ตัวครับคือเก่าครับ3ตัวใหญ่ครับแต่ว่าหมานแห้งครับพี่น้องเอียน อู้เอียนใหญ่ครับ ปลาดุก ปลาดุกอีกตัวหนึ่งใส่คือกันใส่ซ้ำกันครับ ใส่ประมาณซ้ำกันครับปลาเข็งใหญ่ครับ กำลังงาม เนี่ยปลาเข็งครับ โอ้ เบิ่งผมเสียวให้พี่น้องมึง เดี๋ยวผมเสียวเอียนให้พี่น้องมึง ปลาไหลใหญ่ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งที่ครับ ปลาไหลใหญ่ พูดครับ ปลาไหลกินเบิดปากเลย กินเบิดปากเลยพูดนะ เบิ่งที่พี่น้อง อู้ปลาไหล ปลาไหลใหญ่หมานครับพี่น้อง รอบดึกเดี๋ยวถามมารุ่นตอนเช้าอีกครับ ถามมารุ่นเบิ่งตอนเช้าอีกครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เช้าแล้วบานนี่ไปหา กู้เบ็ดครับไปเก็บเบ็ด นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าก็คือเก่าครับ ฝนย่อยๆคือเก่าครับ ใส่บ่เบิดครับ ใส่ไฟฟังทางนี้เดี๋ยวผมสิพยายามไปกูฟัง ทางผุนนำ ใส่ฟังทางผุนนำอีก30กว่าลังครับ เดี๋ยวไปทางผุนก่อนนะครับพี่น้อง ไป อ่ะครับพี่น้อง มาเอา กู้เบ็ดตอนสอบเรื่องไหนครับ สิมานบ่ครับ คืนนี้ก็มานอยู่ครับพี่น้องคืนนี้ ตอนสอบครับโอ้ยผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับพี่น้อง โทรศัพท์สิบ่เปียกบ่เนาะบาด <laughs> ฝนก็ตกครับ อ่ะมาลุ้นกันนี่ครับ ใส่ไว้ตรง ไม้นี่ครับ น้ำ แล้วก็ไม้ฟังทั้งขุนน้ำ <coughs> มาเบิ่งกันครับตอนเช้า สิเป็นยังไง โทรศัพท์สิเปียกเลย โอ้ย อีหยังล่ะนี่พี่น้อง เขียดจิกพี่น้อง <laughs> เอาแม่นกบ <laughs> โอ้ย เขียดจิกมากินเบ็ดพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนครับพี่น้อง ไป ไปต่อครับ ผมเห็นกบมันเต้นนะครับ ผมก็เลยใส่ไป ถึงเบ็ดกบเบ็ดปลานะครับพี่น้อง เพื่อมันอัน หลังนี่เป็นไง นั่นคือเก่าอยู่ <coughs> นั่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ โอ้ ไส้เดือนก็ยังอยู่คือเก่า ทั้งนั้น ทั้งนั้นก็คือเก่า ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง ไป ต่อครับพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำครับ เริ่มเปล่า เฮ้ย เบ็ดผมพี่น้องหลังนี่ อ๋อ อีโต อยู่บ่น้อบาดนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อีหยังล่ะบาดนี่ อยู่บ่น้อบาดนี่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งก่อนครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย เป็นหยังน้อ เอี่ยนคักๆ ผมว่า เอี่ยนใหญ่อีกว่าจัก เบ็ดผมจนเกือบหัก <laughs> บ่อยู่ โอ้ <laughs> อ่ะ ไป บ่อยู่ก็ไปครับ มันเป็นหญ้านะครับ เอ้า หลังนั้นอีกแล้วพี่น้อง จมอีกแล้ว จมธรณีอีกแล้ว เมื่อกี้พี่น้อง จมอีกแล้ว โอ้ อยู่บ่น้อ อยู่ เอ้า ไปจังไหนล่ะ ทางนั้น ไปจังไหนทางนั้น อ่ะ พี่น้อง ไปต่อครับ บ่อยู่อีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ ฝนก็ตกอยู่ซั่นเนาะ นี่ครับ บรรยากาศไม้ โอ้ เบ็ดผมจนนั่นนี่ ทางนี้เป็นไง โอ้ เดือนยังอยู่คือเก่าอยู่ ไป ต่อครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ ใส่ไปหลายหลังอยู่ครับ ลุ้นกันยาวๆเลย 50 หลังเลยครับ ใส่ไว้ 50 หลัง หลังนี้มีดึง มีดึง มีดึง มีดึงคือเก่าพี่น้อง ดึงมา อันนี้คือเก่า ไป ต่อพี่น้อง นี่ไหนคือบ่ดึงบ่ดึงแน่ดอกพี่น้องเอ้ย มีฮอยดึงอยู่ มีรอยดึง มีรอยดึง บ่อยู่อีกแล้วนี่พี่น้อง บ่อยู่อีกแล้วเนี่ยนี่ นะ อันครับ หลังนั้นก็อยู่ซื่อตัวน่ะ <laughs> เป็นไงน้อพี่น้องยามมื้อเช้า ไป ไปต่อ อยู่ซื่อๆ เดี๋ยวจั่งมาเก็บครับพี่น้อง ย่างอ้อม ผมย่างอ้อมหนองนี่แหละครับ มาเก็บมัน นี่ก็อยู่ซื่อๆ ไปพี่น้อง เอาเลยครับ โอ้ นี่ก็ โอ้ มีฮอยดึง ดึงเทิง เอา เก็บพี่น้อง อ่ะ ไปต่อครับพี่น้อง <coughs> หลังจากไปยามฝั่งทางนั้นมา ไปกู้ฝั่ง โอ้ นกพี่น้อง โอ้ นกเอียงละบาด <laughs> ไปยามฝั่งทางนั้นมาได้ปลาเข็งตัวเดียวครับพี่น้อง หมานแต้มแรกของเช้านี่ มาครับ บาดนี้ มาฝั่งทางนี้ ไปครับ โอ้ย ไอ้กบลังก็ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> ตอนผมมาใส่มันเต้นลงนะครับ เลยใส่เบิ่ง เอา กู้กันครับ ได้ครับพี่น้อง <coughs> ต่อ <coughs> เขากำลัง อันนี้ครับ ออกฮวงแล้วครับ ตอกถอกแล้ว นี่ครับ เขา อู้ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา พอได้เกี่ยวอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้าหลายซะเหลือเกินครับ <laughs> หอมแท้ครับนี่ เอ้า นี่ปลาเขาคล้องนี่ละไป ครบดังนี่ยังอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> เก็บก่อนครับ แต้มที่สองพี่น้อง ปลาเข็งครับ เข็งน้อย แม่กำลังงามครับ ปลาเข็ง เอา พี่น้อง แต้มที่สามครับ ปลายัง โอ้ ครับ นี่ปลาเข็งนะครับ อุ้ย โอ้ ปลาเข็งครับ โอ้ ใสงามครับ นี่ครับพี่น้อง หมุนติวๆ เลย <laughs> ปลาเข็งครับ ใส่กำลังงามครับ เอา แต้มที่สามครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ผลงานเช้านี่ปลาเข็งสามตัวครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็เที่ยวละสาม เช้ามาก็สามอีกครับ <laughs> เป็นเก้าตัวครับพี่น้อง รวมกันแล้วไม้นี่ ไม้ทุ่งนานี่ครับ เป็นเก้าตัวครับ ครับ เบ็ด 50 หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวผม <coughs> ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าถืกใจก็กดไลค์ มักก็กดแชร์ให้กับผมแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้ช่องกินนำแน่ Channel เพื่อที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ